สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามานะครับท่านผู้ชมผมอาจจะเอาภาพขึ้นไม่ทันโดยตอนนี้ครับท่านเผด็จการนั้นได้ลุกคืบแล้วนะครับท่านผู้ชมได้ทำการปิด Voice ที วี แล้วครับท่านและบางสื่อนั้นก็ออกมาบอกว่ายังไม่ได้ปิดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกลั่นกรองกันก่อนนะครับท่านโดยรายการที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ของ Voice ที วี นั้นคือ Overview ครับท่านซึ่งตั้งแต่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมยึดอำนาจมาจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นก็ได้ทำการปิด รายการ Overview มาแล้วสองครั้งนะครับท่านผู้ชมของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นั้นและก็ Tonight Thailand ครับท่านแต่นี้เดลินิวแจ้งเข้ามาครับท่านด่วนสั่งปิด Voice ที วี ทุกช่องทางฝ่าฝืนพรก แล้วก็อีกสามสื่อที่ว่าไปนั้นรอลุ้นนะครับท่านผู้ชมคือ The Standard The Reporter แล้วก็ประชาไทยครับท่านศาลสั่งปิดทุกช่องทางออนไลน์ Voice ที วี ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินขณะที่สามสื่อรอลุ้นครับท่านนะครับท่านผู้ชม โดยยี่สิบตุลาอะไรสุดแท้แต่นี้โอ้โหยาวเว้ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาอีกที่อันหนึ่งก่อนครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรตม์นะครับท่าน ส่วนกรุงเทพธุรกิจครับท่านแจ้งเข้ามาเมื่อช่วงคุชยามนี้เองครับท่านแล้วคุณจะเชื่อใครดีวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมโดยยังไม่ปิด Voice ที วี ดี เอส แจ้งยังรอหมายศาลรองปลัดกระทรวง ดี เอส เผยยังไม่ปิด Voice ที วี ขณะที่ ดี เอส แจ้งยังรอหมายศาลส่วนอีกสามสื่อได้แก่ประชาไทย the Reporter และ The Standard อยู่ในกระบวนการพิจารณาครับท่านก็น่าจะปิดจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมแนะให้ไปติดตามช่องทางใหม่ครับท่านเดี๋ยวผมจะโฆษณาให้อาจารย์ศิโรตม์อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยขณะนี้อยู่ระหว่าง รอหมายศาลอนุมัติซึ่งหลังจากมีคำสั่งศาลออกมาเจ้าหน้าที่แพลตฟอร์มจะต้องดำเนินคดีเอ้ยดำเนินการปิดภายในสิบห้าวันหากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือแพลตฟอร์มไม่ทำการปิดกั้นภายในสิบห้าวันกระทรวง ดี เอส จะดำเนินการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเอาผิดมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพรบคอมพิวเตอร์ต่อไปทั้งนี้นะครับท่านผู้ชมบีพุทธิพงศ์ครับท่านผู้ซึ่งตามตูดไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป่านกหวีดแล้วก็ได้ดิบได้ดีจากการยึดอำนาจของไอ้ประยุทธ์นั้น ได้ออกมากำชับและมีความห่วงใยได้รับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ศูนย์เฝ้าระวังการติดตามสถานการณ์การชุมนุมกระทรวง ดี เอส พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายทยอยส่งหลักฐานที่เก็บรวบรวมได้ส่งให้ทางกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง นะครับท่านผู้ชมกลชและเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงขออำนาจศาลดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างจริงจังเด็ดขาดนะครับท่านแต่ตอนที่ไอ้พวกกบฏนกหวีดมันไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ฝากเตือนประชาชนอุ้ยฝากเตือนประชาชนด้วยครับท่านแม่มึงเอ้ยมึงไปเตือนเมียมึงก่อนโดยบอกให้ม็อบกลับบ้านอีกควายเอ้ยนะครับท่านผู้ชมทั้งนี้ฝากเตือนประชาชนผู้ใช้โซเชียลมีเดียจะโพสต์ข้อความภาพสถานการณ์ใดๆต้องระมัดระวังไม่ให้ผิดต่อกฎหมายเจ้าหน้าที่ได้รับติดตาม เจ้าหน้าที่ได้ติดตามและมอนิเตอร์การเคลื่อนไหวการใช้โซเชียลมีเดียรวมถึงผู้ที่กระทำการแชร์ข้อมูลรีทวิตที่ผิดพรบคอมพิวเตอร์และพรกฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันว่างมากนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่หลับไม่นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับท่านเพื่อดำเนินการเอาผิดทางคดีตามขั้นตอนกฎหมายทันทีอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัวอุ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วอุ้ย กลัวเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดีๆกันเลยทีเดียวมาด้านอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับท่านอันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชม ศิโรตม์ voiceTV เดือดลั่นยิ่งสั่งห้ามสื่อประชาชน ยิ่งจะออกไปม็อบนะครับท่านผู้ชมโดยเหตุการณ์นี้นั้นอาจจะย้อนระลึกชาติไปถึงสมัย สิบสี่ ตุลาและพฤษภาสามสิบห้าครับท่านโดยสมัยนั้นนั้นการสื่อเอ้ยการสื่อสารยังไม่ค่อยที่จะ สะดวกเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมและหลังจากที่มันมีการปิดกั้นสื่อนั้นนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นก็ได้รวมตัวออกไปครับท่านบ้างก็เป็นห่วงลูกหลานนะครับท่านผู้ชมขาดการติดต่ออะไรนั้น ก็เผด็จการกลัวกระดาษนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มากลัวสื่ออีกแล้วครับท่านโดยช่องผมนั้นอาจจะได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในสามแสนช่องสามแสน ยู อาร์ แอล ส้นตีนส้นเบือกอะไรที่ไอบีผู้เดินตามตูดไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมเป็นสมุน นะครับท่านผู้ชมมาอย่างชั่วนาตาปีนั้นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจอุ้ยกลัวอุ้ยขณะที่แยมถาปณีเอียดศรีชัยไม่หวั่น the reporter สอโดนแบนยันทำหน้าที่ต่อตามหลักวิชาชีพแล้วก็บก the standard นะครับท่านลั่นยืนหยัดทำหน้าที่สื่อหลังถูกระงับเผยแพร่มาต่อที่ศิโรตม์ต่อเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชม อาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ในฐานะสื่อมวลชนชื่อดังและผู้ประกาศผู้จัดรายการ Voice ที วี รายการ Overview นะครับท่านผู้ชมซึ่งรายงานข่าวการชุมนุมอย่างต่อเนื่องได้เปิดเผยต่อกรณีดังกล่าวว่าทันทีที่รัฐบาลสั่งห้ามถ่ายทอดสดและลบข่าวการชุมนุมของ Voice the Standard the Reporter นะครับท่านผู้ชมและประชาไทยผลข้อแรกคือประชาชนต้องไปชุมนุมด้วยตัวเองผลข้อที่สองคือสื่อที่ไม่โดนห้ามก็จะเซ็นเซอร์ตัวเองและลดการรายงานข่าวชุมนุม และผลข้อสามคือประชาชนยิ่งต้องออกไปหาความจริงโดยชุมนุมด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชมเมื่อรัฐบาล ห้ามสื่อถ่ายทอดการชุมนุมประชาชนที่อยากทราบข่าวสารก็มีทางเลือกแค่ต้องไปดูการชุมนุมด้วยตัวเองครับท่านโดยเรากำลังเข้าสู่ประเทศที่รัฐบาลปิดหูปิดตาประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์ซึ่งยึดอำนาจมานั้นมึงอย่าเพิ่งยิ้มต้อง รับผิดชอบแต่มึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่มีผมเติมให้เองนะครับท่านเพราะเป็นคนตั้งผู้บัญชาการตำรวจให้ออกคำสั่งนี้และการดำเนินการปิดจะ เกิดโดยกสทช.และกระทรวงดีอีซึ่งรัฐมนตรีอยู่ใต้บังคับบัญชาของไอ้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมส่วนกสทช.ทั้งชุดหมดอายุตั้งแต่ปีหกสิบแต่ไอ้ประยุทธ์นะครับไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อู้ตายแล้วไอ้เบื้อกตู่ครับท่านให้อยู่เป็นต่อจนอยู่ในตำแหน่งแล้วเกือบสิบปีนะครับท่านผู้ชม โดยอาจารย์ศิโรตม์ครับท่านได้คอมเมนต์ออกมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้แฮชแท็ก saveVoiceTV นั้นมีมาอย่างมากมายก่ายกองแล้วครับท่านอันนี้ล่าสุดช่วงคุยยามนะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาเลยศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านโดยอันนี้ save Voice TV ของ Twitter ครับท่านมีรายงานว่าการปิด Voice เป็นแผนยั่วยุของประชาชนให้ตอบโต้สื่อค่ายรัฐบาลขอความกรุณาทุกท่านอย่าตกหลุมพรางโฟกัสที่เรื่องประชาธิปไตยต่อไป ไว้ถูกปิดเพราะรัฐบาลใช้อำนาจตามสถานการณ์ฉุกเฉินจะ save Voice คือต้องฟื้นประชาธิปไตยและหยุดคำสั่งประยุทธ์เรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมโดย ในท่ามกลาง สถานการณ์ฉุกเฉินพรกฉุกเฉินส้นดินส้นเบื้อกอะไรของมันนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะไม่สามารถไปฟ้องศาลปกครองได้ครับท่านนี่แหละครับท่านที่มันระยำตำบอลนะครับท่านผู้ชม และทาง Voice ที วี ครับท่าน Official เลยนะครับท่านผู้ชมแถลงล่าสุดออกมา รองปลัด ดี เอส เผยคำสั่งศาลเอ้ยเผยศาลมีคำสั่งปิดทุกแพลตฟอร์มในสื่อออนไลน์ของ Voice ที วี ส่วนสำนักข่าวอีกสี่แห่งส่งหลักฐานไปพร้อมกันตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาที่ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เพิ่งมีการเผยแพร่ครับท่านโดยกูจะโดนด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมทยอยไปกดติดตาม ช่องสำรองผมไว้ด้วยครับท่านรวมถึงช่องนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามนั้นก็กดอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามณขณะนี้บริษัท Voice ที วี จำกัดยังไม่ได้รับเอกสารคำสั่งศาลนะครับท่านผู้ชม Voice ที วี ถูกสั่งปิดหรือเปล่ายังไม่รับคำสั่งศาลนะครับท่านก็ต้องอันนี้อย่างรวดเร็วก่อนแล้วครับท่านอันนี้เป็นการแถลงด่วนนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้นะครับท่านเดี๋ยวรีทวิตก่อน อาจารย์ศิโรตม์นะครับท่านผู้ชมได้ออกมาบอกว่า ให้ไปกดติดตามใหม่ครับท่านโดยเดี๋ยวเข้า Facebook โชคุชยามนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งครับท่านอย่าเพิ่งรีบอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ช่องผมนั้นอาจจะเป็นหนึ่งใน สามแสน ยู อาร์ แอล หรือเปล่านั่นก็กลัวเว้ยกลัวกลัว โดยบี มึงอย่าเพิ่งตายฟังข่าวต่อ นะครับท่านโดยอาจารย์ศิโรตม์ครับท่าน ด่วนศาลสั่งปิด Voice ที วี เว็บไซต์ Facebook และ YouTube ตามคำขอของรัฐบาลอ้างผิดพรบคอมพรกฉุกเฉินรอเชือด Standard Reporter และประชาไทยต่อนะครับท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ศิโรตม์ของศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ทาง Facebook ครับท่านแล้วก็ต่อมามีรายงานว่าการปิด Voice เป็นแผนยั่วยุให้ประชาชนตอบโต้สื่อค่ายรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมไอ้ชั่วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไอ้เนสักอย่างนั้นไอ้สามนิ้วขอความกรุณาทุกท่านอย่าตกหลุมพรางโฟกัสที่เรื่องประชาธิปไตยต่อไปนะครับท่าน อืม ก็อย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไว้ครับท่านส่วน อาจารย์ศิโรตม์ก็ได้บอกว่าขอยืนหยัดทำหน้าที่ต่อไปต่อให้รัฐบาลจะใช้อำนาจศาลปิดไว้ผมก็จะทำหน้าที่ในการรายงานความจริงจากประชาชนไม่หยุด รัฐบาลจะเอาปืนจ่อหัวหรือยัดข้อหาอะไรก็ช่างครับระบบระบอบเผด็จการประเทศมาเจ็ดปีแล้วคราวนี้ประชาชนสู้ไม่ถอยถ้ายอมปิดปากเงียบเพียงเพราะผู้มีอำนาจเขาจะลากเข้าคุกเราคงไม่เหลือซึ่งความเป็นคนแล้วนะครับท่านโดยผมก็ขอแสดงจุดยืนตรงนี้ครับท่านร่วมกับ สื่อต่างๆนะครับท่านผู้ชม Voice TV the Standard นะครับท่าน the Reporter แล้วก็ประชาไทยด้วยครับท่านว่าจะเป็นกระบอกเสียงให้ระบอบประชาธิปไตยของเรานะครับท่านผู้ชมให้เผด็จการจงพินาศให้ทรราชมันตาย ไวๆนะครับท่านผู้ชม โดยถ้าจะให้ผมหยุดทำหน้าที่ทางเดียวคือคุณต้องทำกับผมเหมือนกับที่คุณทำกับเด็กมัธยมที่แยกปทุมวัน จนคนสาปแช่งคุณทั้งแผ่นดินสู้ต่อไปเพื่อประเทศไทยเพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพของประชาชนอย่างสันติวิธีด้วยกันครับ voice TV สู่ voice TV ถูกศาลปิดตามคำขอของรัฐบาลทุกช่องทางฝากทุกท่านกดติดตามผมที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็แฟนเพจนะครับท่านผู้ชมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับท่านไปกดกันอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่าน แล้วก็ กลุ่มนะครับท่านก็กดเข้าไปได้แล้วก็ YouTube ครับท่านของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เป็นภาษาไทยครับท่านแล้วก็กดติดตามอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวโดยผมจะเข้าให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยพิมพ์ว่าศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับท่านแล้วก็นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้คนติดตาม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ครับท่าน เจ็ดจุดสี่ หมื่นคนนะครับท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านโดยโทรศัพท์ผมนั้นแม่มึงภาพก็เหมือนกับเครื่องคิดเลขเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือช่องทางทาง อะไรวะ YouTube นะครับท่านโดยไปกดติดตามอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวครับท่านศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ทาง YouTube นะครับท่านพิมพ์เข้าไปภาษาไทยเลยครับท่านผู้ติดตามตอนนี้ เจ็ดจุดเจ็ดสี่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับท่านผู้ชมผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงให้อาจารย์ศิโรตม์รวมถึงอีกช่องทางหนึ่งครับท่านแฟนเพจ Facebook นะครับท่านศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์อันนี้ท่านก็ไปกดติดตามได้มีคนติดตามอยู่ สามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยห้า คนครับท่านนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นอันที่สองครับท่าน นะครับท่านเข้าไปกันได้เลยอันนี้ทาง Facebook นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าภาพมันจะชัดหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยนี้เอาภาพขึ้นไม่ทันแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นการแถลงด่วนอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ แฟนเพจเรียบร้อยแล้วฟุบปุ๊บปุ๊บอ่ะเหลือกรุ๊ปครับท่านกรุ๊ปนะครับท่านผู้ชมเขียนศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์แล้วไปที่กลุ่มครับท่านตอนนี้ก็เข้าไปผมเข้าไปตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมมากดติดตาม nut view วี สอง ทาง Facebook ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทางสำคัญเลยครับท่านทาง YouTube นะครับท่านผู้ชมต้องขอแถลงบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าทาง Facebook นั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดลงอะไรที่เกี่ยวกับสื่อการเมืองนั้นมันจะทำให้มันลงยากมากครับท่านแล้วก็ติดเหลืองทุกคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมทำมานั้นฟังช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมลงไปสองร้อย สามร้อยกว่าคลิปนั้นได้ ค่าโฆษณาค่าตอบแทนรวมมูลค่านะครับท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามากมายก่ายกองใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอนครับท่านเจ็ดสิบเจ็ดเซนครับท่านไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยหนึ่งดอลลาร์สามสิบบาทเจ็ดสิบเจ็ดเซนนั้นก็ นะครับท่านผู้ชมและอาจารย์ศิโรตม์ก็ฝากทุกท่านเชิญชวนเพื่อนๆกดติดตามเพจนี้ voiceTV นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ Overview แล้วก็ YouTube ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ภาษาไทยนะครับท่านแล้วก็กลุ่มศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ด้วยครับอ่าโดยเข้าไปที่ Overview นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนครับท่านไปกดติดตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้น YouTube อาจจะคาราคาซังหรือไม่นั้นไม่แน่ใจต้องรอคำสั่งศาลอีกทีครับท่านโดยเผด็จการมันจะเริ่มที่จะกลัวกระดาษแล้วนะครับท่านผู้ชมกลัวนักศึกษากลัวล่มนั้นเดี๋ยวต้องจ้องอย่างดิบดีเลยทีเดียวว่าตอนนี้นั้นผม รู้สึกว่าเพื่อนแจ้งข่าวมานะครับท่านผู้ชมวงในบอกว่าผมนั้นช่องผมนั้นเป็นหนึ่งในสามแสนช่องนะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณด้วยบีที่ให้เกียรตินี้มานะครับท่านคิดว่าผมจะกลัวหรือจะหุบปากผมได้นั้น มีอย่างเดียวครับท่านต้องเอาให้ผม ไปอยู่ จะพูดไปมันก็ไม่ดีนะท่านผู้ชม โดยช่องผมนั้นเป็นช่องที่ดีมีคุณภาพประนามประยุทธ์ทุกวันไม่ใช่มันจะเลยโอ้ตายแล้วชื่นชมพลเอกประยุทธ์วันละเล็กน้อยถึงปานกลางนาทีครึ่งถึง เกือบหนึ่งนาทีหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือตอนนี้เผด็จการมัน จะเริ่มปิดปากสื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็ขอ ยืนเคียงข้างอาจารย์ศิโรตม์ครับท่านโดยไม่ใช่ว่าจะออกมาหาซีนนะครับท่านผู้ชมผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มทำข่าวแล้วนั้นประชาชนหลายที่ติดตามผมนั้นคงจะรู้ดีครับท่านส่วน โอ้โหเจ็บใจมากเลยครับท่านสิบสี่ตุลาทัวร์ลงจตุพรนี้ของผม ลงไปนะครับท่านผู้ชมแสนห้าหมื่นแปดพันวิวครับท่านคนกดไลค์ สี่พันสามร้อยแปดสิบสอง ติดเหลืองครับท่านอุ้ย ยามแม่มึงเอ้ยติดเหลืองนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ตอนที่เกี่ยวกับพวกการเมืองนี่มันจะชอบติดเหลืองบ่อยนะครับท่าน ก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนที่ ไลฟ์สดวันก่อนล้นหลามนั่นก็เหลืองอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยนะครับท่าน อืมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้น ยี่สิบ ตุลาม็อบจะไปไหนกันดีนั้นเราก็ต้องมาเช็คทวิตเตอร์เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านแฮชแท็กม็อบ ยี่สิบ ตุลาแล้วก็เยาวชนปลดแอกก็ได้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ม็อบ ยี่สิบ ตุลาขึ้นเทรนอันดับหนึ่งตอนนี้รีทวิตไปแล้วกว่า หกแสน กว่าครั้งนะครับท่าน รวมถึง Save Voice TV ครับท่าน นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงก่อน Save Voice TV ตอนนี้ก็ติดอยู่ในอันดับเทรนทวิตเตอร์ด้วยครับท่านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวมันมีทวิตเตอร์ที่ อ้าวแล้วครับท่านแบนสปอนเซอร์เนชั่นก็ return กลับมา on stage อย่างยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชม อ่านสักหน่อยไว้กู จากกระแสตอนนี้ที่เริ่มแผ่วอยากให้กลับมาเล่นแฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่นกันไม่อยากให้หายไปหรือลืมการที่เรางดซื้อมันช่วยได้มากจริงๆนะคะแฮชแท็กม็อบยี่สิบตุลาครับท่านเดี๋ยวลง retweet กัน save เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ยังคงแบนสปอนเซอร์เนชั่นอย่างต่อเนื่องนะครับท่านโดยผมอาจจะเอาภาพขึ้นไม่ทันนะครับท่านผู้ชมเพราะเดี๋ยวมันจะมาฟ้องผมนั้นโดย fake news เก่งนักใช่ไหมได้แฮชแท็กแบนสปอนเซอร์เนชั่นนะครับท่านเอาแล้วเว้ยเนชั่นตอนนี้มึงจะคาราคาซังแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยแบนเนชั่นนี้เดี๋ยวจะมาจะแจ้งแถลงลวกไส้อีกทีหนึ่งครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมแบนสปอนเซอร์เนชั่นและบอกคุณพ่อคุณแม่ให้เลิกดูเนชั่นรักพ่อรักแม่เลิกดูเนชั่วครับท่านนะครับท่านผู้ชมและเดี๋ยวหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวมาจัดแจงแถลงไขอีกครั้งนะครับท่านโดยการที่จะปิดปากสื่อนี้ถ้าเกิดปิดปากสื่อได้ก็เท่ากับว่าประชาชนนั้นไม่เหลือ อะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับการประชาธิปไตยอะไรสุดแท้นั้นนะครับท่านผมจึงขอประกาศจุดยืนตรงนี้ว่าปิดไปก็ไม่กลัวครับท่านปิดใหม่ก็เปิดใหม่นะครับท่านผู้ชมอย่างที่ไอ้ประยุทธ์มันเคยบอกเหมือนกระท้อนยิ่งทุบยิ่งโตนะครับท่าน ก็ขอฝากประชาชนทั้งหลายนั้น ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง Nut View ช่องนี้นั้นโดยวันนี้แถลงอย่างด่วนครับท่านไม่มี อะไรดีที่จะเอาขึ้นทันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Nut View ทาง YouTube ด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ช่อง Nut View Walk ทาง YouTube ไปด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพและพบกันใหม่สวัสดีนะครับท่านผู้ชม และกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ทางเพจโอวิว YouTube Voice TV ซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนปิดไปแล้วหรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมจบข่าวไปก่อนครับท่าน